สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแซ่บแฮง Channel คือเก่าจ้ะ มื้อนี้ตุ๊กได้เมนูอิหยังนะ เมี่ยงบักเดื่อจ้ะ นี่เลย ได้บักเดื่อมาจากบ้าน อ้ายเก็บมาให้ บักเดื่อป่า มีบักขามนำจ้ะ แล้วก็เมี่ยงสิงไค เอาบักพริกหน่วยมาเสียบๆ ใส่ สีมันคือจางๆ แหม แต่ว่ามันเผ็ดเด้นี่ เอาพริกหน่วยมาเสียบๆ ไว้ มาจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยง ติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยจ้า นี่ข้างในเม็ดมันเป็นแบบนี้จ้ะ ชัดบ่ ข้างในเม็ดบักเดื่อ หน่วยมันสิฝาดๆ ก็สิตำสิงไคจ้ะ ใส่กับหยัง บักขามเปียก น้ำตาล ปลาแดก กับปลาแดกใส่ แต่ว่าถ้าตำแต่สิงไคอย่างเดียวมันสิเผ็ดแฮง ก็เลยเอาอันหยัง ต้นข่านะ เอาต้นมันเด้อ ลำมัน มาหั่นใส่ มันน้ำลายฟง มันสิพอดี แบบ เอาบ่เผ็ดก็คบเอา <laughs> เผ็ดอยู่ เดี๋ยวบักขามมากันฝาด ตัวใส่บักขามเปียกแหละ บ่หลาย อันนี้มันเริ่มแก่แล้วจ้ะ ถ้าได้หน่วยน้อยกว่านี้ก็สิแซ่บกว่านี้แหละ คบดังเปาะเปาะเปาะ ตำมาจากบ้าน เมือบ้านบางวันแม่นะ ก็เลยได้มากิน หากินยากเลยเดี๋ยวนี้ เขาตัดต้นทิ้งเบิด แซ่บ เผ็ดเด้อ เขาบอกพริก ตุ้ยมันใส่หลายๆ บ่ได้กล้วยตานีมากินนำ คนลางคนเขาก็กินกับปลาร้าสับปลาร้าบองนะ ก็ได้คือกันอะ มันมีตะไคร้ แต่ถ้าบ้านตุ๊กนี่เขาสิตำตะไคร้ใส่ปลาแดก คือตะไคร้หลายแฮงอะ เนี่ยมันจะตะไคร้ เขาเอิ้นเมี่ยงสิงไค สมัยน้อยๆ ก็สิตำแต่สิงไคจ้ะ พอใหญ่มาเขาก็พัฒนา เขาเอาลำต้นข่ามาใส่ ลดความเผ็ด ใส่สิงไค ใส่สิงไคตำหลายปานนี้ก็เผ็ดแฮงแล้วจ้ะ แซ่บ นัว ถามว่าเทหลายปานนี้กินเบิดบ่ บ่เบิดดอกจ้ะ ตำมาหลายๆ ยามอยากก็สิได้กิน ว่าสิตั้งกล้องถ่ายจนได้นาน มื้อนี้ออเดอร์ดี ขายดีแฮง งานหลาย ว่าสิเอิ้นผู้บ่าวส่ำน้อยมากินนำก็ สถานที่มันบ่อำนวยเลย ส่ำสิตั้งกล้องได้ แล้วกินผู้เดียวจ้ะ กินชมบรรยากาศอยู่ร้าน เมื่อวานนี้ฝนตก ปลาค่อน้อยขึ้นหลายหลาย ขึ้นเต็มทาง ไปบ้านก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาสู่พี่น้องเบิ่งหรอกจ้ะ กินอย่างเดียวแล้วก็นอน แซ่บ เฮ็ดหยังล่ะ พอแล้วจ้ะ กินเมี่ยง กินอิ่มแทนข้าวเลยก็บ่ได้เนาะ กินพอแบบเรียกน้ำย่อย เรียกน้ำลาย คำสุดท้าย มุมคำใหญ่ มาจ้ะ